ออกเดินทางกันครับ หา
นี่ดี นี่ดี
หานั่นให้หน่อย มีด มีไหม อืม ไม่ไม่พ่อถ่ายแล้วนั่นน่ะ ไม่เป็นไร เอากรรไกรมาก็พอ
เอาแล้วเอาออกไปเลย ออกไหม ออกเลย ออก ออกหน้าล็อบบี้ ออกหน้าล็อบบี้
สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ วันนี้เราได้รับสินค้ามาอยู่ สองชิ้นด้วยกันนะครับ สั่งสินค้ากับ Shopee นะครับ ซึ่งสินค้าที่เราสั่งนั้นก็คือกล้อง อ่าเป็นกล้องของ Eken นะครับ เดี๋ยวรุ่นไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ อันนี้เราก็สั่งมา ในราคาตัวนี้ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ หนึ่งร้อย ห้าบาท แล้วก็รวมเมมด้วยก็จะเป็นสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ ราคานั้นก็ อาจจะ จำไม่ได้เท่าไหร่ นะครับ
ไม่กล้องมันยกเลิกถ่าย
มันยกเลิกถ่าย อ๋อ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็
ไม่พ่อไม่ต้องใช้กล้องในนั้นถ่าย
ไม่ต้องใช้กล้องนี้ก็ไม่เป็นไร เอาสองกล้องก็ได้นะครับ
ทิ้งไปเลย
พอดีเมื่อสักครู่ก็ ห้าสี่สามสองหนึ่งอันนี้เอาใหม่เลยก็ได้ลูกห้าสี่สามสองหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ มาพบกันวันนี้นะครับผม มารีวิวสินค้ากัน พอดีสั่งสินค้ามาจาก Shopee นะครับ มีสองชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งชิ้นแรกก็จะเป็นกล้อง กล้อง action นะครับของ Eken นะครับ ส่วนรุ่นไหนแล้วเราจะแกะออกมาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ ราคาร้อย ร้อยสิบบาทนี่แหละครับ รวมค่าส่ง ก็ไม่กี่บาทนะ ส่วนอันนี้ก็ ราคา พันพันต้นๆนี่แหละครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นพันเท่าไหร่ตัวเลขที่ แน่ชัดก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือว่า วันนี้เราได้รับสินค้ามาแล้วก็จะมารีวิวว่าเราได้สินค้าเป็นอย่างไรนะ แล้วก็มีสภาพการบรรจุหีบห่อมาจะ ดีหรือไม่นะครับก็ดูได้นะครับเนี่ยนะผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ดูดีนะครับการห่อก็แน่นหนา แล้วก็มีการกระแทกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นขากล้องธรรมดาก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการกระแทกมานะครับเป็นกล่องแล้วก็ติดป้ายชื่อที่อยู่ของผู้รับก็พอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะอ่ะเอากรรไกรแกะไปแล้วอ้าวผู้ช่วยแกะหน่อย เดี๋ยว พ่อจะแกะอันนี้ นะครับข้างในจะมีอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ขอกรรไกรหน่อย
ได้ครับได้เดี๋ยวพ่อเอากรรไกรแกะตัวนี้ไปอ้าวลองดูดิระวังมัน หนีบนิ้วมือตัวเองด้วยนะ อ่าจะเป็นยังไงบ้างดึงออกมาแล้วนะครับโอ้โห หนึ่งชิ้นนะครับห่อมาในถุงสีดำนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับรวมทั้งหมดในในกล่องนี้จะมีสองชิ้นอันนี้ก็เป็นที่ยึด โทรศัพท์นะครับขาจับโทรศัพท์ขายึดโทรศัพท์นะครับเนี่ยนะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นขากล้องอีกหนึ่งชิ้นนะครับห่อมาในถุงสีดำเป็นอย่างดีเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับดูสิครับ เป็นยังไงคุณภาพก็โอเคนะครับตามราคาก็ไม่ว่ากัน ก็ถือว่ามันเป็นขาตั้งกล้องที่ตั้งกล้องได้ก็โอเคแล้วนะครับเนี่ยเราก็เอามาหมุนลง ตรงอ่าน็อตตรงนี้นะครับก็หมุนเข้าไปนะครับ เป็นไงบ้างครับ แกะได้ยังครับผู้ช่วย
จับเลยแล้วกัน
หมุนยากนิดนึงนะครับเพราะว่า
จับเลยแล้วกัน
อ่าก็ยางมันจะอ่อนไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ ใกล้จะได้ละอ่ะโอเค เนี่ย อือหือเราก็ ลืมไปลืมดูด้านล่างว่ามันมีตัวจับอยู่นะครับ ตัวล็อกนะครับโอเคนะเนี่ย นี่ก็ตัวล็อกอีก โอ้โหยาวจริงด้วย
กันกระแทกหลายชั้นมาก
มีมีกี่ โอ้โหเนี่ยล็อกแฟบแฟบแฟบ
เพราะว่ากันกระแทกหลายชั้นมาก
โอ้โหให้กล้องดูหน่อยสิลูกนะมีเนี่ย มีกันกระแทกมาหนึ่งชั้นนะครับ สำหรับกล้อง
สองชั้น
สองชั้นเหรอ อันนี้ดูนะครับเราก็ปลดออกมามันจะยาวขนาดไหนกันนะครับมาดูสิ นะครับดึงออกมาแล้วก็ล็อกไว้นะครับเพื่อไม่ให้มัน เลื่อนกลับเข้าไปนะครับ คุณภาพก็ตามราคานะครับไม่เป็นไรเราก็ถือว่า เราก็สามารถที่จะ ปรับให้มันใช้ได้ โอเคนะครับ อ่าถือว่าก็ใช้ได้นะครับ สูงก็ประมาณ แปดสิบเซนได้นะครับ แล้วเราก็จะยกอ่าตรงนี้ขึ้นอีก ก็จะได้ไปอีกเกือบ ยี่สิบเซนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หมุนให้มันแน่นนะตรงนี้ เออตรงนี้ล็อกไม่แน่นนะครับ โอเค ตรงนี้ล็อกไม่แน่นอ่าถ้าแน่นหนาถาวรแล้วก็ถือว่ามั่นคงดีนะ เพราะกล้องที่เราจะใช้ก็คงจะน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็โอเคนะ ผ่านแล้วนะครับ ขาตั้งกล้องถือว่าใช้ได้ครับผมนะ ปรับระดับได้โอ้ดีมากเลยนะครับ อ่านี่ อันนี้นะครับดูกล้องนี้เห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับนะฮะดูนะกระสูงประมาณรวมแล้วก็เป็นประมาณเมตรนะ เมตรยี่สิบเซนได้นะครับในช่วงนี้ นะเป็นยังไงครับผู้ช่วยของเราก็แกะจะสำเร็จแล้วนะ แกะ ถุงอะไรออกมาบ้าง อันแรกเลยก็เป็นถุงกันกระแทกแล้วก็เป็นถุงสีดำใช่ไหมโอ้ไม่ใช่
ของฉัน
เป็นถุงอ๋อกันกระแทกสองชั้นเหรอครับดีมากเลยนะ กันกระแทกสองชั้นนี้ก็จะช่วยไม่ให้ สินค้าที่เราสั่งไปได้รับความเสียหายนะครับก็ถือว่า มีการห่อมาเป็นอย่างดีนะครับถือว่าผ่านนะครับ ผ่านไหมครับเรื่องการบรรจุผลิตภัณฑ์มาโอเคนะผู้ช่วยบอกผ่านนะใช้ได้ เนี่ย เรามาโชว์ที่จะเพิ่งแกะนะเนี่ยเดี๋ยวขอขออนุญาตโชว์กล้องเขาหน่อยเนี่ยนะครับเป็น Eken โฟร์ เค Action Camera นะครับรุ่น เอช ไนน์ อาร์ นะครับ เอช เก้า อาร์ นะครับก็มี เพราะว่าเราสั่ง Memory Card มาด้วยนะครับก็ได้ Memory Card มาหนึ่งชิ้นแล้วก็ เป็นกล้อง Eken หนึ่งตัวนะครับ แล้วเรามาดูว่าในด้านในนั้นจะมีอะไรแถมมาให้เราบ้างนะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับผมก็เคยดูในรีวิวของกล้องต่างๆก็ มีอะไรหลายอย่างนะลองแกะดูผู้ช่วยแกะให้หน่อย
มาจาก
ก็ยกขึ้นเลยใช่ไหม
แกะอันนี้ เอามายกขึ้นแล้วก็เปิดเลย
นี่ดูใกล้ๆเลยนะ โอเคนะครับ สวยงามดีกล้องก็เป็นสี สีเทานะ
โกโปร
ไม่ต้องตัดก็ได้ลูกเดี๋ยวมันมีวิธีเอาออก
ไม่ไม่ไม่เขาบอกให้
นะ ดูนะครับ แกะกล่องออกมาแล้วนะ อันนี้หนึ่งกล่องเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่แถมมากับตัวกล้องนะครับ แล้วก็นี่คือกล้องนะครับเป็นกล้อง Eken โฟร์ เค นะครับรุ่นอ่า เอช เก้า อาร์ นะครับ เป็นกล้อง action นะครับ action camera นะครับ
มาแล้ว
ห่อมาเป็นอย่างดีเลยบรรจุมาเป็นอย่างดี
มาแล้วมาแล้วมา
มีรีโมทมาด้วยอันนี้คือรีโมทนะครับเนี่ยฮะดูนะ รีโมทนะครับนี่ก็รีโมทนะครับ อือหือ
เออไม่ได้
ทำไมอะลูก โอเคนะนี่ memory memory card นะครับ
ตรงนี้
อันนี้เราไว้ อ่าอันนี้ไว้เสียบเข้ากับคอมอันนี้ไว้เสียบเข้าตัวกล้องนะครับ อือหือ
เราจะไปไหน
แกะ housing มันออกยังไงนะ
ฮะ
อ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูไว้นะแกะยากลูกอย่าฝืนนะถ้าแกะไม่ได้เดี๋ยว
อะไรนะ โอ้ยไม่ฟื้นหรอก
เดี๋ยวเราค่อยไปดูในวิธีการใช้ก็แล้วกันนะ ว่ามันจะแกะยังไงเดี๋ยวเราไปดูในรีวิวที่เขาแนะนำการ แกะ housing ตัวนี้ออกมานะครับ นะนี่ก็เป็นเอ่อ
หน้าตา
ของแถมมาดูนะมีอะไรมีกี่อย่างบ้างลองแกะออกมาดูสิครับ คุณผู้ช่วย
มันมี คู่มือ
อ่ามีแมนนวลคู่มือนะครับ วิธีการใช้กล้องเนาะโอเคนะ
อันนี้ก็
อืมวันนี้ก็มีคู่มือการใช้งาน อันนี้ก็จะเป็น cable tie นะครับ
หันไปทางนู้นด้วย
cable tie ก็คงจะต้องไปศึกษาว่าเอามาให้ทำอะไรบ้างแล้วก็มีอ่า สายเหมือนลวดสลิงนะเป็นเคเบิลที่เป็นสายลวดนะนะครับ กล้องตัวนี้พอดีมันมีปัญหานิดหน่อยว่าจะเอามาถ่ายในระยะใกล้ก็ memory มันเต็มนะ
ไม่ได้เต็มอะแบตจะหมดหรือเปล่า
memory เต็มติลูก
หรอ
แบตเหลือเยอะ
เอกินสาย
แม่ไม่มีการ์ดซะด้วย
ก็ไอ้นี่
มีกี่อย่างนะเนี่ย
มีเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
สายไง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ดละ อันนี้จะเป็นสายรัดรีโมทนะครับ นี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะ สายชาร์จแบตหรือว่า น่าจะเป็น ยู เอส บี ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
นี้
เหมือนกับที่ว่าเป็นที่ติดกับหมวกนะครับที่ติดกับ วัสดุที่เราจะต้องการเอากล้องไปติดนะครับอย่างเช่นติดกับหมวกกันน็อกนะประมาณนี้นะครับ นี่นี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับในการโอ้กรรไกรทิ่มเหรอ
กรรไกรทิ่ม ไม่กรรไกรทิ่มครับไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก
นี่นี่นี่ เราก็จะ เอาไปยึดกับตัว housing แล้วก็จะไปหมุนเข้ากับ ตัวที่ว่านำไปล็อกกับ ด้ามจับหรือว่าไปล็อกกับกล้องนะเออไปล็อกกับขาตั้งกล้องนะครับ
อืม
อือหือนี่เองอย่างนี้นี่เองนะ ครับ
อ้อนสวรรค์
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอ่า housing ตัวที่เอาไว้ จับกล้องโดยที่ว่าเราออกจาก housing ตัวนี้มาเพื่อที่จะ
อันนี้หัวชาร์จ
อันนี้ไปถือถ่ายอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้หัวชาร์จนะ
อันนี้หัวชาร์จ
โอ้โหเลอะเยอะจังเลย โอ้โห ยังไม่หมดอีก
อีกอัน
อือหือ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก อือหือ
มันคืออะไรมัน
อันนี้มันจะน่าจะเป็นเอ่อตัวใช้ประกบกับตัวนี้ อ่าเป็นหน้าจอ โอ้เยอะเยอะเลยต้องศึกษากันอีกนะว่ามัน ทำไมมันเยอะแล้ววิธีการใช้ของมันก็น่าจะศึกษาได้จากคู่มือการใช้ในตัวนี้นะ
ตรงนี้ด้วย
นี่ memory card นะ
เอาแยก แยก
นะครับ ก็โอเคก็ถือว่า เป็นการสั่งของที่ได้ของมาก็ เยอะดีนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาพร้อมกับกล้องตัวนี้ก็เยอะมากนะครับ วันนี้เราก็ นำท่านทุกท่านมาชมการรีวิวว่าเราได้รับอะไรบ้างนะครับ ก็โอเคนะ ถือว่ากล้องก็ได้ครบ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานกันดู อ่า เดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปเดียวกันนี่แหละ แล้วก็จะให้ดูว่าภาพที่ได้จากกล้องเนี้ย มีคุณภาพอย่างไรนะครับ ความคมชัด อ่า เวลาถ่ายนะครับ จะมีมุมกว้างอย่างที่เขา แนะนำไว้ว่าเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาหรือไม่นะครับ แล้วก็เวลาเราถ่ายภาพมันจะสั่นขนาดไหนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีการสั่น เราก็ทราบข้อมูลก่อนสั่งซื้ออยู่แล้วนะ แต่เราจะดูว่ามันจะสั่นมากสั่นน้อยยังไงนะครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราพักคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวผู้ช่วยเอากล้องมาให้หน่อยจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูว่า เราได้เอ่ออะไรมาบ้างนะ นี่นะครับ ขออนุญาตนะ นี่นะ เป็นอย่างนี้นะ โอเคนะ
ตัวเด่นสุดตัวเด่นสุด ไม่เอา
ครับ ก็ ถือว่าวันนี้เราก็ มีโอกาส นะ ได้แกะกล่องรีวิวนะครับ เดี๋ยวพักไว้สักครู่นะ เดี๋ยว ก็จะมา ให้ดูว่ากล้องเราคุณภาพตามที่เขาโฆษณาไว้หรือไม่นะครับ โอเค เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ ขอได้โปรดกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ